อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Sumo Bike Wash นะฮะสาขาร่มเกล้า นะฮะ ผมเฮียตี๋จัดให้นะครับจากร้าน ที เอส Big Bike นะครับวันนี้ขออนุญาตรีวิวหน้า Bike Wash ใหม่นะฮะในนาม Sumo Bike Wash ร่มเกล้านะฮะสาขาร่มเกล้าของเรานั่นเอง by ที เอส Big Bike นะครับจะเปิดให้บริการแล้วนะฮะ ในอีก ไม่กี่วันข้างหน้า ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะระบบ นะห้องเคลือบเซรามิกเหลือติดแอร์นะครับเหลือทำหลังคานะฮะแล้วก็จะมีบริการ service ด้วยนะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนั่นเองอ่ะโอเควันนี้เข้าเรื่องก่อนนะครับวันนี้พบกับเจ้า Ducati Monster นะฮะ 796 abs ปี สองพันสิบสี่ สีแดง มาพร้อมคอ full ไทเทเนียมนะฮะ แม่ สีสวยงามนะครับตูดมดมีตำหนินิดหน่อยนะฮะตามการใช้งาน นะให้ดูกันเลยอ่า ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ยางหน้าหลังใช้ได้นะฮะ เครื่อง เนียนนะครับ ที่เด็ดของเจ้าตัวนี้ก็คือที่ดูแล้วมีเสน่ห์เนี่ยนะก็จะเป็นในส่วนของการแต่งคาเฟ่นะฮะหรือว่าแนวแฮนด์จับโช้คนั่นเอง นะแฮนด์จับโช้คขนาด ห้าสิบ มิลนะครับสีดำ นะฮะ มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะฮะ Ducati ตรงรุ่น กันล้ม นะฮะ สภาพก็ถือว่าเนียนใช้ได้ นะฮะ ส่วนด้านหลังก็จะมีในส่วนของไฟท้ายแต่งพร้อมไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็ ท้ายสั้นนะฮะแมส นะครับคันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โล อ่า หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก โล ดูเสียงสักก่อนนะฮะ นะฮะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะฮะวิ่งทางไกลสบายนะฮะ แล้วก็ของเรา จะอุดถัง charcoal ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะตรวจสอบให้อีกทีหนึ่งว่าถ้ายังไม่ได้อุดถัง charcoal ก็เดี๋ยวจัดการให้หมดปัญหาเรื่องร้อนดับแน่นอนนะฮะ สำหรับคันนี้ ตามสโลแกนเช่นเคยแล้วกันนะฮะราคาโจรนะครับ เอาไป หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพอนะฮะราคาเงินสดจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะผ่อนสี่ปีนะครับเดือนละ ห้าพัน ปลายๆนะฮะสำหรับท่านใดสนใจติดต่อทักแชทโดยตรงหาผมได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะฮะศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สอง ผมเฮียตี๋จัดให้ยินดีให้บริการนะฮะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะฮะลาไปพร้อมกับเจ้า 796 ไปก่อนสวัสดีครับ